โอ้โหเมื่อวานคนเยอะมากเสาร์อาทิตย์คนเยอะเขานึกจะมาเขาก็มากันก็ส่วนใหญ่นะมาจากปทุมกรุงเทพ ดั้งเดิมมาแม่ขายอยู่ตั้งแต่เล็กๆอ่ะขายอยู่กับแม่ลูกค้านะที่ว่ามาหาป้าเนี่ยเขาบอกว่าหาร้านป้าไม่เจอ
อืม
วันนั้นใครไปลงไม่รู้แล้วก็มีกากหมูโรยพวกใช่เลยร้านป้าเพราะร้านอื่นเขาไม่มีไง
อืม
เลยเขาบอกนี่แหละร้านป้ากากหมู บางคนเนี่ยมาคนนึงกิน3 จานเลยจริงๆป้ายังงงเลยกากหมูต้องเจียวเองทั้งวันต่อวันส่วนใหญ่จะไม่พอแต่มีคนมาขอซื้อบอกขายไม่ได้หรอกไอ้หนูเพราะว่าป้าต้องให้ทุกคนเขาบอกไม่เจียวขายบอกไม่ไหวหรอก
คนมายืนรอมั้งไหม
มีเยอะเลยล่ะบางทีเขาก็นั่งคอยเนี่ยโต๊ะข้างนู้นลงไปนั่งข้างล่างกันเงี้ยบางวันจะเข้ามาเต็มหมดเลย บางทีลูกค้าก็อยากกินกาแฟก็พายเรือไปส่ง ไม่ต้องใช้รถสวนพริกแม่น้ำลพบุรีจ้ะไม่รู้เหมือนกันลูกค้าตั้งนะป้าไม่รู้เรื่องหรอกอะไรนะผัดไทยอินดี้บอกมันยังไงวะ ดั้งเดิมมาแม่ขายอยู่
อ๋อ
ตั้งแต่เล็กๆอ่ะขายอยู่กับแม่เมื่อก่อนขายอยู่ข้างนอกย้ายมาได้2 ปีกว่าๆก็คือลูกค้าเก่าแหละเรื่องของเรื่องอ่ะใช่ไหมลูกค้าเก่าๆแหละเขาเคยเข้ามากินก็บอกเขาเขาก็ตามมา
อืม
ก็ส่วนใหญ่นะมาจากปทุม มั่งกรุงเทพมั่ง บางทีเขาจะไปธุระมาเขาอยู่กรุงเทพใช่ไหมก็ผ่านมาแวะกิน
อ๋อ อืม ว้าว
บางทีก็ตั้งใจมาแบบเนี้ยแถวไอ้นี่ก็มีตลาดไทยอ่ะ
กะเพราเนื้อหน่อไม้สดไข่ดาว
นี่
กะเพราปลาหมึก ไข่ดาวไม่สุกนะคะ พิเศษทั้งคู่ ค่ะ
โอเค
แล้วมีคนมานั่งกินตรงนี้ไหมป้า
เต็มหมดเลยอ่ะ
เหรอ
แต่ตอนกลางวันนะเพราะตอนนี้แดดมันร้อน กลางวันจะเข้ามาเต็มหมดเลย
อ๋อ
แล้วก็ฝั่งนู้นเขาก็เยอะฝั่งนี้ก็เยอะ บางทีลูกค้าก็อยากกินกาแฟก็พายเรือไปส่ง
อ๋อพายเรือจากฝั่งนี้ไปนู่น
ค่อยๆสั่งทีละอย่างก็ได้
อะไรนะผัดไทยอินดี้บอกมันยังไงวะเขาว่าตั้งกันเองเราไม่รู้เรื่องหรอกมันมีอะไรอะผัดไทย แล้วก็มีข้าวชอบอันไหนกินนาน
อ่าแต่เขา
บางคนเนี่ยมาคนหนึ่งกิน3 จานเลย
อ๋อเหรอ
จริงๆป้ายังงงเลยไม่รู้เหมือนกันนะแต่ลูกค้านะที่ว่ามาหาป้าเนี่ยเขาบอกว่าหาร้านป้าไม่เจอ วันนั้นใครไปลงไม่รู้แล้วก็มีกากหมูโรยพวกใช่เลยร้านป้า
อืม อ่าใช่
เพราะร้านอื่นเขาไม่มีไง
อืมอืม
เลยเขาบอกนี่แหละร้านป้า
เอกลักษณ์เลยนะ
กากหมู
แล้วตอนนี้ใครเอาใครมาช่วยผัดอ่ะ
ลูกสาวทำอยู่ในครอบครัวไม่ได้จ้างใครเขาทำกันเอง แม่น้ำลพบุรีจ้ะ
ว้าว
แล้วไปจะไป จบกันตรงวัดพนัญเชิงอ่ะจะมี 3 สายแม่น้ำตรงวัดพนัญเชิง
อ่าอ่า อันนี้บ้านเราเองใช่ไหมเนี่ย
อันนี้บ้านเองจ้ะ
โอ้
ลูกค้าบอกว่าป้าน่าจะย้ายมาตั้งนานบอกไอ้หนูป้าจะไปรู้ไหมล่ะสวนพริก
อืม
อันนี้หมู่1เลยถัดไปอีหลังนึงก็หมู่2เสาร์อาทิตย์คนเยอะแล้วถ้าเราขายทุกวันร่างกายเราไม่ไหวเพราะเราขายกันเองเราไม่ได้จ้างใครโหเมื่อวานคนเยอะมากนะเสาร์อาทิตย์อ่ะไป3 โมงเปิด 8:30 นทุกวัน